เอาละครับ สวัสดีครับทุกท่านนี้และสู่การสอนวาดรูปของพี่ทริกในครั้งนี้ครับ และคราวนี้พี่ก็จะสอนเกี่ยวกับการวาดรูปจอมเวทที่ทำเป็นไฟล์ PNG นะฮะ PNG คือไฟล์ที่เป็นลักษณะของการเจาะ background เพื่อที่ว่าเป็นฉากที่แบบเหมือนพวกเกมอย่าง เกมจีบหญิงหรือเกมอะไรประมาณนี้ซึ่งอย่างเกมโปรเจกต์ที่พี่ทำอยู่นี่ก็ใช้อยู่เหมือนกัน เพราะมันจะเป็น ก็คือเราใช้รูปตัวละครตัวเดียว แต่ว่าสามารถเอาไปไว้ใน background อื่นๆได้ ซึ่งตัวไฟล์ PNG นี่ก็พี่ใช้คุณสมบัติก็ เยอะเหมือนกันสำหรับงานจอมเวทโปรเจกต์จอมเวทของพี่นะซึ่งรูปนี้จริงๆ พี่ก็ไม่ค่อยอยากจะทำคลิปลักษณะแบบนี้บ่อยเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นการแบบเหมือนขัดอารมณ์พี่อะเพราะเวลาพี่วาดรูปค่อนข้างจะใช้power artist แล้วก็จะไม่ค่อยที่แบบ ต้องมาต้องคำนึงหรือว่าต้องมานั่ง อะไรยังไงต้องเร่งฝีมืออะไรหรือเปล่าเพราะบางทีพี่จ๋าชอบนั่งทำชิวๆแล้วก็เปิดเพลงไป ซึ่งคลิปนี้พี่ก็จะแทรกเป็นลักษณะของ speed paint ไปด้วย เอาละถ้าไงก็เดี๋ยวมาดูเลยแล้วกันว่ามีขั้นตอนอะไรกันบ้าง เอาละตอนนี้ก็เริ่มต้นด้วยการทำความสะอาดรูปก่อน ด้วยการใช้เครื่องมือตรง ไอ้ นี่ฮะที่มันเป็นการตั้มของสองฝั่ง ของสองรูปตรงนี้ก็ได้ นี่เริ่มจากจุดที่พี่ วาดแล้วมีขอบเลยบ้างอะไรบ้างเอาละหลังจากนั้นก็เริ่ม crop ในส่วนที่จะต้องใช้งานจริง แล้วก็ใช้ตัว mark จุดเนี่ยก็ลบในส่วนที่เป็นชิ้นใหญ่ๆที่แบบว่าไม่เอาแน่ๆนี่ไม่เอาแน่ๆอันนั้นไม่เอาแล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มใช้ หัวยางลบที่เป็นขอบคมชัด แล้วก็ใช้ ค่อยๆถูไปเรื่อยๆตาม step เงี้ยเริ่มจากตรงตำแหน่งแล้วก็บางที ข้ามไปข้ามมาบ้าง <laughs> ส่วนตรงมุมเล็กๆก็ใช้หัวเล็กๆนะฮะในการปาดในการเกี่ยไป ส่วนตรงพื้นที่ใหญ่ก็ใช้หัวใหญ่บ้างเพื่อเวลาตอน clean up อีกทีก็จะได้ ไม่ต้องใช้อะไรมากแล้วก็บางทีบางจุดแล้วก็อาจจะแต่งเสริมเติมแต่งบ้าง บางชิ้นเส้นที่ไม่ต่อกันแล้วก็ทำให้มันดูเหมือนต่อกันนิดนึง เอาละ ปาดต่อไป clean ลากเข้ามา ตรงถึงช่วงปลายกระโปรงเนี่ยฮะ ช่วงนี้ก็บางทีพี่ใช้เมาส์หลักๆพี่ใช้เมาส์หนูปาดอย่างเดียวเลย ช่วงนี้ก็จะเป็นการขั้นตอนในการทำจริงๆตัวนี้พี่ก็ในระหว่างที่ทำก็เปิดเพลงไปด้วยแหละ อันนี้ตรงตำแหน่งหลืบเล็กๆก็มีขีดหลายขีดหน่อย คือตอนพี่ทำพี่ก็เปิดเพลงไปด้วย แล้วนี่ก็มีการเมื่อกี้พี่ save ไฟล์ใช่ save ไฟล์เพราะว่า เวลานั่งทำไปเลยต้องมี save ทุกครั้งด้วยเพราะว่าเดี๋ยว เกิดมีปัญหาอะไรบ้างแล้วก็ที่จริงคลิปช่วงนี้พี่ก็อาจจะมีแบบว่ามีการถ่ายหลาย take เพราะว่าบางทีพี่กดไปเรื่อยๆเนี่ยจะค่อนข้างใช้ เขาเรียกว่าอะไรไปประสาทข้อมือหนักมาก แล้ว มันจะเมื่อยมือเพราะฉะนั้นทำแล้วก็พักบ้าง ไม่ต้องเร่งรีบอะไรมากมายแล้วก็ช่วงพักพี่ก็หยุดคลิปไปแล้วก็มานั่งตัดต่อดีช่วงนี้ช่วง clean ก็ไม่ช่วงเล็มขอบก็ไม่มีอะไรมาก หลักๆใช้ตรงมุมก็มีจะเล็มนิดนึงตรงขอบง่ายๆก็จะอย่างนี้ ก็ตอนที่พี่วาดพี่จะค่อยๆวาดถึงแม้จะบอกว่าเป็น speed paint นะแต่ว่าก็ต้อง เต็มที่กับงานนิดนึงเพราะว่าเราต้องการให้งานมันดูดี ก็เลยต้องใช้เทคนิคในการเร่งความเร็วตอนนี้พี่ก็ใช้ความเร็วของในโปรแกรม ตัดต่อวิดีโอ ตัวนี้ก็สับเต็มที่เลย เอาละอันนี้ชิ้นมันดูใหญ่นิดนึงบางทีก็อารมณ์คึมๆก็ไปลบออกก่อน <laughs> เพราะบางทีซูมภาพใหญ่มันเราอาจจะมี ขาดตกบกพร่องบ้างซึ่ง มันย่อมมีอยู่แล้วในกรณีที่แบบว่าเราอุตส่าห์นั่งลบถ่ายแทบตายมีบางจุดที่แบบลืมบ้างอะไรบ้างมันก็อาจจะมีบ้าง เพราะฉะนั้นก็อะไรที่คิดว่าเราอาจจะลืมภายหลังแล้วก็เข้าไปลบก่อนลบมันก่อนก็ได้ อันนี้ก็เคลียร์ใกล้จะถึงครบรอบตัวละครแล้วนะฮะแล้วก็จะไม่มีจุดที่มันเป็นแอร์ หรือว่าครอบวงกลมตัว O หรืออะไรอย่างนี้ก็รู้สึกว่าจุดนี้ก็มีตอนนี้ก็เริ่ม clean ใหญ่แล้วฮะ ก็คือใช้หัวบัตรที่ใหญ่ขึ้น ในการปาดแล้วตรงนี้ก็ไม่ต้องมีการพิถีพิถันก็จะเร็วขึ้นกว่าเดิมสังเกตจากความเร็วที่เพิ่มขึ้น นี่ช่วงนี้ก็คือไม่ต้องพิถีพิถันในตรงขอบมุมเพราะว่ามันจะไม่กินกันนะจอและก็อย่างหนึ่งก็คือพี่ใช้ background เป็นสีดำเพื่อเวลากระดาษสีขาวกับสีดำแล้วบางทีพี่ลบแล้วมันมีส่วนเกินพี่จะได้เห็นชัดๆว่า ตรงนี้ยังลบไม่ clean นะโอเคหลังจากที่ลบเรียบร้อยพี่ก็เอารูปต้นแบบมาแล้วก็นี่ เริ่มลงจากสี layer ของที่1 layer ของสีผิว แล้วก็ไอตัว background สีดำนั้นก็ปิดไม่ให้เห็นเอาไว้แล้วก็ลงสีผิวช่วงแขน ทั้งสองข้าง ตัวนี้พี่เริ่มลงจากตัวขอบก่อนเพราะว่า ลงในคอมมันตรงนี้พี่ใช้เมาส์หนูเพียวๆมันก็เลยไม่มีเรื่องทีแปลง อันนี้ก็ พี่อาจจะเคยพูดอยู่บ่อยๆเดี๋ยวนะแต่ก็จะอาจบอกได้ว่าทีแปลงก็คือเหมือนเวลาเราปาดพู่กันจะมีเส้นหรือทิศทางซึ่ง เวลาเราวาดมือต้องเรื่องทิศทางของเส้นเนี่ยต้องไปด้วยกันเพราะฉะนั้นการลากขอบเหมือนที่พี่ทำในคอมนี้ก็มันใช้ไม่ได้เท่าไหร่แต่ว่าเนื่องจากมันในคอมนี้เนาะ <laughs> มันเรื่องขอบมันก็คมชัดแล้วโอเคตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนของผม เอาละ ตรงนั้น เหมือนอาจจะมีเกินนิดหนึ่งเพราะพี่ไม่แน่ใจเรื่องเคปโอเคอันนี้มันนอกส่วนของเส้นผม ซึ่งในนี้เป็นมุมกล้อง เหมือนตัวละครวิ่งพุ่งเข้าไปหาซึ่งไอ้อะไรประมาณนี้เนี่ยก็ใช้ได้ในหลายๆอย่าง ในหลายๆฉากที่จะใส่เข้ามา ก็เป็นฉากที่แบบแอคชั่นในกำลังตอนที่จอมเวทกำลังพุ่งเข้ามาโจมตีหรืออะไรอย่างนี้ โอเค อันนี้ปลอยผมทั้งสองฝั่งช่วงผม อะไรประมาณนี้ เอาละ นี่ฮะช่วงเส้นผม ทั้งสองข้างทำข้าง ข้างซ้ายแล้วก็ต้องข้างขวาต่อ แล้วบางทีต้องซูมเอาเพื่อไปดูว่าโอเคมันมีส่วนไหนที่มันเป็นผมส่วนไหนที่ไม่ใช่ ตอนนี้พี่มีการใช้ตัว crop แล้วก็กด Ctrl Shift I ใน background เพื่อที่จะ สลับด้านแล้วเวลาพี่ปาดตรงตำแหน่งของขอบตัวละครจริงๆพี่จะได้ไม่ต้องพิถีพิถันมากเห็นไหมตอนปาดมีนี่ปาดปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลยแล้วตอนนี้ก็เป็นชิ้นส่วนของเข็มขัดละ ตรงนี้ก็ key layer ใหม่ขึ้นมา ยิ่งเยอะก็ยิ่งดีเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้แต่ว่าถ้าเป็นชิ้นส่วนแบบชิ้นส่วนใหญ่ๆก็อันนี้พี่ลองนั่งแต่งอะไรสักอย่างดูแต่รู้สึกเป็นแบบเดิมแล้วกัน <laughs> เพราะจริงๆพี่ดูจาก shape แล้วเหมือนว่าหัวเข็มขัดมันมีการผิดทิศทางนิดหนึ่งแล้วตรงนั้นพี่ก็ไม่ได้ crop ตัว shape ขึ้นมา เอาละอันนี้เข็มขัดเรียบร้อยตรงผ้าปกคอ ใส่มาสีน้ำเงิน แล้วพี่ก็มีเรื่องของข้อมูลตัวนี้คือไอ้รูปข้างๆนี่คือพี่ก็ใช้บ่อยมาก ในการดูดสีหลักๆพี่ใช้ตอนวาดและดูดสีนี่แหละแล้วก็ดูว่าโอเค ทิศทางของการลงสีเป็นยังไงอะไรยังไงก็เลยเป็น sketch character สำหรับการใช้งานจริง เอาล่ะตอนนี้ก็ถึงหัวเข็มขัดละ ปาดปึ๊ดเสร็จ ตรงนี้ก็ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากเพราะว่าเรามีการ crop ในส่วนพื้นที่คือตรงขอบเรียบร้อยละ แล้วตรงนี้ก็ส่วนหนึ่ง แผ่นสีน้ำเงินแถบสีน้ำเงินเอ้ยสีม่วงสีม่วงตรงกลาง เอาละซึ่งตัวสีม่วงนี่พี่ก็มีการหาข้อมูลมาเหมือนกันว่าควรจะคือพี่มีการคิดคำนึงเยอะเหมือนกันไม่ใช่บอกว่าเอ้ย สีม่วงเอามาใส่แล้วสวยๆแต่พี่มีความหมายแฝงอยู่ลึกๆนะไอ้สีม่วงที่มาใส่ตรงกลางเนี่ย แต่ถ้าคนที่ดูประวัติศาสตร์ก็อาจจะรู้มาบ้างว่ามันหมายถึงอะไรแต่ช่างเถอะเพราะว่าบางทีความหมายบางอย่างก็ให้คนดูไปดูแล้วก็คิดเอาเองกันนั่นแหละแต่ความหมายแฝงก็ไม่จำเป็นต้องบอกทุกความหมายแฝงให้เขาไปตีความเอาเองนั่นแหละที่เขาเรียกกันว่าศิลปะ เอาล่ะตอนนี้ก็ถึงในช่วงของไม้กระทา ไม้กระทาเป็นสแตนเลสลูเมียนแล้วก็นี่ต้อง อะไรแปลกๆที่อยู่ที่แขน <laughs> นี่ชมนี้ก็ส่วนของรองเท้าพี่ก็มีการเก็บสีของข้อมูลรองเท้าไว้ โอเค clean ปุ๊บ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 ช่วงรองเท้าใช้เวลาหน่อยเพราะว่าขอบมันไม่มีตัวช่วยอาละแผ่นสีเหลืองทุกจุด เรียบร้อยตรงตำแหน่งดาว เป็นกระเป๋า ตรงนี้เป็นกระเป๋า แล้วก็แถบสีเหลือง ตรงกลาง คือแถบสีทองอะไรตรงนี้ก็บางทีเราใส่เงินเงินเหมือนทองก็จริงแต่ก็มันแหนเพราะว่ามันจะเป็นทองจริง ก็แค่ความเงางามเท่านั้นแหละโอเคตอนนี้พี่เล่น crop แล้วก็จะเป็นปาดใหญ่ ของตัวผ้าสีขาวที่พี่ทำไมไม่ใช้สีขาวไปเลยเพราะว่าพี่ต้องการใช้สีนี้เพื่อเห็นว่าพื้นผิวตรงนี้พี่ลงสีไปแล้ว แล้วจะมีผลตรงนี้โอเคตรงนี้พี่ก็เริ่ม ลงแสงเงา ช่วงลงแสงเงาจะเป็นอะไรที่เร็วมาก ถ้าดูจาก speed เนี่ยเพราะว่าส่วนใหญ่เรา crop layer แล้วก็ create marker ขึ้นมา ในตำแหน่งนั้นโอเคตรงนี้เป็นไฮไลท์แสงขาว ซึ่งในทิศทางของแสงพี่ก็คือแสงยิงเข้ากลางหน้าตัวละครก็คือจะกึ่งกลางสองขอบซ้ายขวาจะมืด แต่ว่าตรงดาบจะสว่างด้วย เพราะฉะนั้นจะมีตำแหน่งจุดแสงก็คือไฟที่ยิงใส่หน้า จอมเวทโดยตรงกับ ไฟแสงไฟที่มาจากดาบ ดาบที่สือจริงๆก็ เรียกว่าริบบิ้นแสงดาวหรือว่าตอนนั้นคิดชื่อไว้แต่จริงๆก็ไม่ได้ชัวร์เรื่องชื่อเท่าไหร่ เพราะว่า ตอนนี้เดี๋ยวต้องไปนั่งคิดคำนวณอีกทีว่าจะให้มันชื่ออะไรไอ้ดาบนั้น โอเค สีผิวเรียบร้อย มีการใส่ไฮไลท์ตรงนี้ก็ต่อด้วยผม ซึ่งพี่ใช้เป็นสีพี่ลงของเงาก่อน แล้วก็ตรงเงา ตรงขอบโอเคตำแหน่งแสงดาบตรงนี้แล้วยิงมีไฟยิงตรงกลาง ตรงไหนที่เป็นเหลือบก็ลงให้เข้มแล้วตรงนี้ก็เริ่มลงแสงสว่างขึ้น โอเคไฮไลท์ reflect แสงสะท้อนที่แบบเงาเงาวิ่งเพื่อให้รู้สึกถึงความเป็นผม ตามสไตล์งานพี่เนาะแล้วตรงนี้ก็เป็นเงาของเข็มขัด ง่ายๆเลยเพราะว่าเข็มขัดเรา layer เดียวอยู่แล้ว ใส่ไฮไลท์เข้าไป เอาละปกคอเสื้อ ไม่มีแล้วแล้วก็ต่อไปก็สีเหลือง อันนี้พี่ลืม ไอ้ตรงขอบติ่งนิดนึงพี่ลืมเอาไว้เฉยๆเอาละ เงาหัวเข็มขัด โอเคแถบสีน้ำเงินเรียบร้อย ใส่ highlight effect เข้าไป ปึ้งๆแล้วก็มีการเอารูปเก่ามาใช้เพราะว่าตัวดาบพี่ไม่ได้มีข้อมูลเก็บเอาไว้ เพราะจอมเวทไม่ได้ชักดาบไว้ตลอดเวลาแล้วเรื่องดาบนี้พี่ก็ทำหลังข้อมูลดีไซน์ก็มีการเอารูปเก่ามาใช้แล้วก็ดู เฉยๆ โอ้ย เอาละ แล้วก็ โอเค ของรองเท้าง่ายๆรองเท้าค่อนข้างดำๆอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่รองเท้ามันก็นิดหนึ่ง โอเคไฮไลท์แสงเหลืองเริ่มจากลงเงาก่อน ตำแหน่งจุดมืด แล้วก็ลงแสง ตรงดาวด้านบนไม่ต้องเน้นมากเพราะว่ามันเป็นจุดอับแสงนิดหนึ่งแต่ก็เลยเน้นขอบด้านบนซะ ตรงด้านผ้าถือตรงนี้เป็นวัตถุสีขาวละ โอเค เชิญลงผ้าเรียบร้อยลงผ้าอะไรเรียบร้อย อ๋อตรงผ้าพี่ลงสีของแสงก่อนเพราะว่าตัวพี่ทาสีเงาเอาไว้ แล้วก็ เริ่มแต่งนิดหนึ่งโอเคตอนนี้ขยาย background ตอนนี้ถึงดาบละ โอเคข้อมูลพี่ทาสีฟ้าไปก่อนสีฟ้าเป็นเพจใหญ่แล้วก็ทาสีขาวลงไปตรงกลางแล้วก็ปรับให้มันบางลง แล้วทีนี้ก็เล่นเอฟเฟกต์นิดนึงเพราะว่าตำแหน่งที่มือกำมันจะไม่มีเขาเรียก area หรือว่าแสงโอเค อันนี้ก็เป็นวาดดาวพี่ใช้เป็นจุดสี ขาวแล้วก็เอานิ้วถู ของไอ้ Photoshop ดาวใหญ่ดาวเล็กกระจายตัวกัน เพราะว่าที่เรียก ริบบิ้นแสงดาวหรือว่าดาบแสงดาวอะไรที่พี่ยังไม่ได้คิดชื่อชัวร์ๆนะก็จะเป็น ต้องมี อะไรเกี่ยวกับดาวๆมันนิดนึง บิงบิง บิงโอเคได้ละ ทีนี้ก็ครอปรูปเรียบร้อยเสร็จแล้ว เอาละครับเพียงเท่านี้ก็พร้อมแล้วสำหรับไฟล์ PNG ที่สามารถอยู่ใน background ต่างๆนานาได้แล้วก็ นี่ฮะถ้าลองใส่ลักษณะต่างๆเข้าไปก็เป็นไฟล์ที่แบบ เป็นไฟล์รูปที่พร้อมสำหรับในการใช้ ในพื้นหลังต่างๆนานาเพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับโปรเจกต์งานนี้ ส่วนลักษณะคลิปนี้ก็ ถ้ามีใครมีข้อสงสัยอะไรยังไงสามารถคอมเมนต์ถามได้ แล้วก็ส่วนเรื่องของโปรเจกต์งานตัวนี้พี่ก็อาจจะพยายาม หารูปหาอะไรมาลงบ้างบางครั้งก็แบบว่าอารมณ์ประมาณว่าเพื่อเป็นการบอกเตือนถึงเราว่าพี่ยังทำเกมนี้อยู่นะไม่ได้ทิ้งโปรเจกต์ไปแต่ว่าเนื่องจากงานมันเยอะมากแล้วก็อาจจะใช้เวลาเป็นปีๆเลยแหละกว่าเกมจะเสร็จเรียบร้อย ถ้าไงก็ขอบคุณที่มารับชมรับฟังการสอนวาดรูปของพี่ทริกในครั้งนี้แล้วนะครับผมครับบ๊ายบาย ไว้เจอกัน